หวัดดีจ้า มื้อนี้พี่แบมกับว่าสิไปหาพ่อใหญ่ลาด พี่แบมเลยแวะร้านไทยมันมีผักบ่ อุ้ย มีบักถั่ว ล้างบอนน่ะ มีบักถั่วนำเด้อจ้า Tak, tak, tak. Kan jeg få halv lang bønner?
Halv den?
Ja, halv del.
Ja.
Ja. มีบักฮุงนำจ้ะ โอ้ย มีบักฮุง แต่พี่แบมบ่เอา ได้บักถั่วไปแล้ว บักฮุงกะน้องให้อาทิตย์ที่แล้ว ทันได้ตำอยู่ ลืมไปว่าเจ้าของมีบักฮุง Hej ละยัน อันเจ้าของร้านเพื่อนซี้พี่บอมแบม Hej <laughs> เพื่อนซี้บอมแบมเด้อจ้า ลูกค้าประจำพี่แบม ลูกค้าทำเท้า มีบักฮุงนำ โดนๆ แล้วจั่งไปเฮ็ดเท้าเทื่อหนึ่งจ้ะ บ่เคยนวด
Vi har nogle papaya
ทำเท้า เราเคยไปทำเท้ากับพี่บอมแบม บัดที่นี่เราเฮ็ดเท้า พี่แบมขัดเท้า เราสะอาดหลายเนาะ เราเลยจองไปขัดหน้า เราก็เคยไปขัดหน้านำพี่แบมเทื่อหนึ่ง เราบ่มักนวดแล้วว่า มีกุ้ง มีหยังเด้อจ้ะ Har du været Aarhus, Lajan?
Jeg har den der,
Hvad har du?
Den der hjørne der, den der hvide bygning der. Den er til leje.
โอ้
Den hvide, der er på
เราถามว่า เราบอกว่าหม่องนั้นเขาสิให้เช่า ปล่อยให้เช่า พี่แบมก็เลยบอกว่า โอ้ย det svært, Lajan, fordi det er min lejekontrakt, det er 2 år nu.
2 år nu?
Ja, พี่แบมเลยว่า พี่แบม
Men det er fint sted, det er fint sted.
ใบสัญญา 2 ปี โอ้ย เสียดายเนาะ เฮาก็ย้ายบ่ได้แล้ว ตอนนี้เฮามีใบสัญญาเซ็นไปแล้ว 2 ปี 3 ปีละจริงๆ แต่ว่ามันไปแล้วปีหนึ่ง เหลือ 2 ปี ก็ทนเอา ซ่างหัวมัน เดี๋ยวมันก็ว่างเนาะจ้ะเนาะ Er det billigt, Lajan? ถามก่อน นี่เมืองอีแคทเด้อจ้ะ เมืองที่พี่บอมแบมอยู่อะ เมืองที่ร้าน บ่แม่นเมืองที่พี่บอมแบมอยู่แม่นล่ะ ร้านนวดพี่แบมเปิดอยู่เมืองนี่ เนี่ยจ้ะ พี่แบมฮู้จักคนหลายอยู่เนี่ย เมืองนี่เขาฮู้จักพี่แบมหมด ทั้งคนเดนมาร์ก ทั้งคนแขกนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าพี่แบมก็เป็นขวัญใจประเทศศรีลังกาด้วยจ้ะ เพราะว่าคนประเทศศรีลังกาเขามักนิสัยพี่แบมเขาว่า มักคัก ถืกกันหลาย เบิ่งมาม่าเกาหลี หมาล่า สีเหลือง สีเหลืองรสจริงอะ อ๋อ รสชิคเก้น ที่พี่แบมแบมซื้อมา มันเป็นรส อุดหนุนหมู่ก่อนเด้อซั่น ชีส เออ อุดหนุนหมู่ก่อน รสชีส เอาไปจักแพ็คหนึ่งเนาะ เพราะว่าหมาล่าเนี่ยพี่แบมซื้อมาจากออฮูดมื้อไปอันนี้ คูณสองก็บ่ทันเอา เพราะว่าซื้อหม่าล่าไปสองแพ็ค แล้วก็ซื้อสีแดง ก็สิซื้อสีเหลือง สีเหลืองซื้อไปผิด ลูกว่าแม่ซื้อมาผิด รสที่หนูซื้อมาให้แม่กินมันรสชีส แม่นจ้ะ รสชีส ลองไปเบิ่งเนาะ อุดหนุนหมู่ จั่งใดก็ได้เข้ามาแล้ว ฆ่าเวลาจ้ะ พ่อใหญ่ละเลิกเที่ยง นี่มันบ่ทันเที่ยง พี่บ๋อมแบ๋มเลยสิเก็บภาพบรรยากาศร้านหมู่มาให้เบิ่ง ข้างในเขาก็เป็นเกมนะจ๊ะ เขาเล่นเกม เพิ่นเซาถืกเด้จ้ะเนี่ย เพิ่นเซาถืกมากๆ เลยเสียดาย แต่กี้พี่บ๋อมแบ๋มกะว่าสิเอาร้านนี้ล่ะ แต่ว่าเพิ่นให้เซาตั้งแพง 18 โครนนะจ๊ะ 70 บาทอะ กล่องหนึ่ง กะทิกล่องหนึ่ง 5 มิลลิลิตรอะ ครึ่งโลอะ 70 บาท แพงบ่จ้ะ บ่เอาดอก มีอยู่ มะพร้าวก็มีอยู่ บ่มีใบเตยเนาะ อยากได้ใบเตยไปเฮ็ดขนมอันนี้ ขนมต้ม อยากกินขนมต้ม เห็นป้าไก่ ป้าไก่อะกินขนมหวานอะ บ๋อมแบ๋มก็อยากกินเด้ป้าไก่ คิดฮอด ขาย เนี่ย ข้าวสอกข้าวสาร แต่ว่าลาวบ่เอาข้าวสารมาขาย ลาวเปิดร้านใหม่เนาะ มีอยู่มั้งเนี่ยข้าวสาร แต่ว่ามันบ่ แต่แกงใบอีหุ่มอยู่เด้จ้า แกงใบอีหุ่มอยู่ แต่ว่า เห็นบ่ เขาสิซื้อ เขาต้องถามราคา คันแพงเขาก็บ่เอา เห็นบ่ เด้แม่นแท้ คือเฮาคือเขาเลยเนาะ ไข่ก็ถืกแล้วจ้ะ 35 โครนหนึ่ง 30 หน่วย แต่ถ้าซื้อในห้าง ซื้อในห้าง 20 หน่วยก็ 28 โครนน่ะแพง แต่ว่าบ๋อมแบ๋มมักกินไข่ในห้าง มันแซ่บกว่า รสชาติมันแซ่บกว่าไข่แบบนี้ เอาอีหลีเด้อจ้ะ กุ้ง ว่าสิซื้อกุ้ง กุ้งก็แพงซะเหลือเกิน บ๋อมแบ๋มซื้อกุ้งไปก่อนนะ เพราะว่ามันบ่มีตู้เย็นใส่แล้ว กุ้งตัวใหญ่แม่จ้ะ กุ้งที่เขาปอกแล้ว เห็นบ่ พี่บ๋อมแบ๋มได้ไปเฮ็ดงานได้เงินมาก็มาซื้อของ ตีนไก่ก็มีเด้อจ้ะ ตีนไก่ก็มีเนี่ยจ้ะ โอ้ย เอาเปิดเร็วเนาะ โอ้ย ตีนไก่ พี่แบมมีแล้วตีนไก่ เขาสิเอาไปเฮ็ดไอ้เล็บมือนาง มื้อนี้ว่าสิเฮ็ดไอ้มัสมั่นให้แฟนกิน สิห่อปอเปี๊ยะ แผ่นปอเปี๊ยะมีอยู่บ้าน บ่ซื้อไปดอก มาเบิ่งซื่อๆ ว่ามันมีผักหยังแหน่ พอมันมีสิเอาถั่วไปตำ เนี่ยจ้ะ โรตีนแช่ช่องฟรีซมาจากอินเดีย บ๋อมแบ๋มมักกินโรตีนคือกันเด้อจ้ะ เอาไปเวฟ แล้วก็เอาไปเวฟจัก 2-3 นาที แล้วก็ราดนมข้น แล้วก็ใส่โรยน้ำตาลใส่เนาะ โอ้ย แซ่บ เอามา นี่แหละมันสิจ่อยได้จั่งใดว่าบ่จ้ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า บ่มีหยังมาถ่าย มาถ่ายร้านหมู่เนี่ย ไปไสล่ะพ่อค้า เนี่ย ข้าวมีส่ำเนี่ย ข้าว 120 ข้าวหอมมะลิอย่างดีเนี่ย ข้าวตรารอยัลไทยนี่ 120 โครน 120 กับ 600 700 700 บาท จักโล 4 กิโล 700 ข้าวหอมมะลิ เนี่ยจ้ะ AACA นี่ก็มาจากเวียดนามบ่ แป้งเขาบอก หมอบ่เอามาหลายจ้ะ หมอเปิดร้านใหม่ หมอก็บ่ค่อยทันมีทุนปานใดเนาะ หมอก็ค่อยทยอยๆ เอามา พี่แบมก็มาบอกเรื่อยๆ ว่า เธอต้องเอานั่นเอานี่มาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็ซอยเขาเนาะ เขาทำมาหากินนำกัน ว่าบ่จ้ะ คลิปนี้พี่แบมก็ลาไปก่อนเด้อจ้ะเด้อ ขอตัวคิดตังค์ก่อนนะคะ จะได้ไปชิมมาม่า ซื้อบักถั่ว บักนาว ม่วง ม่วงกะเหี่ยวว่าแต่ อันนี้ของหลวงพ่อ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อนเด้อจ้ะ ยาวแล้ว ยาวแล้ว บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนชมในคลิปพี่แบมด้วยความเพลิดเพลินเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า